ก็ให้เลือกนะคะ你的ของคุณ付款方式是什么意思付款方式
จะจ่ายเงินแบบไหน
วิ วิธีการชำระเงิน
อ่า方式คืออะไรคะ
รูปแบบ
รูปแบบหรือวิธีการ
ใช่ 方式คือรูปแบบหรือวิธีการถูกต้องอ่า老师给你写รูปแบบนะคะ或者วิธีวิธี不是วิธีการอ่าส่วนฟู่ขวนเนาะเราเขียนหลายรอบเลยนะก็คือชำระเงิน所以付款方式
ชำระเงิน
付款方式เนี่ยจะเป็นอะไรที่ได้ยินบ่อยมาก ว่าเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางการชำระเงินเยอะมากใช่ไหมคะ ก็จะได้ยินคำนี้บ่อย付款方式ก็คือวิธีการชำระเงิน你的付款方式วิธีการชำระเงินของคุณอ่ะ然后呢有一个选选就是เลือก เพราะฉะนั้นเราบอกว่าให้เลือกวิธีการชำระเงินของคุณได้เลยอ่ะ就是
选你的付款方式。
对选你的付款方式很好啊然后อ่ะเต็มเต็มทั้งประโยคเลยค่ะ一二三来
你
就
你就在这里选你的付款方式。
非常好เพราะว่าหลินหลินเขาก็ชี้ไปตรงไอคอนอะไรบางอย่างแล้วอ่ะนี่เลย เดี๋ยวเธอก็เลือกวิธีการชำระเงินของเธอนะ ตรงนี้ได้เลย
เงินเงินสด
อ่า 你就在这里选你的付款方式可以扫码付款可以แปลว่าอะไรคะ สา
ได้อือฮึ
มารถหรือได้อ่าสามารถที่จะ扫码付款还记得扫码付款吗
สามารถ
สแกนจ่าย
สแกนจ่าย
ใช่扫码然后呢付款อ่าก็คือไปสแกนจ่าย扫码ก็คือสแกนนะคะสแกน สแกน QR code ใช่ไหม码ก็คือเหมือนกับ二维码แล้วก็
二维码
对付款ชำระเงิน扫码付款也可以用信用卡用是ใช้信用卡是什么东西
ยงค่ะ การ์ด
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตด้วยล่ะ信用卡ก็คือบัตรเครดิต เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้บัตรเครดิตได้ด้วยนะคะ也可以用信用卡เออใช้บัตรได้ด้วย也可以อู้มีอีกวิธีแล้วก็ยังสามารถที่จะ货到付款货货
โอ้
到付款诶这个有意思了อันนี้น่าสนใจ什么意思货到付款
คือ COD
อ่า
Cash on Delivery
对对货呢就是สินค้าเราแปลตรงๆได้เลย货呢就是สินค้าอ่ะ是给你写อันนี้บทนี้ก็เหมือนได้เรียนภาษาจีนธุรกิจไปด้วยเลยนะคะเนี่ยอ่านะคะช้อปปิ้งออนไลน์สินค้า到是什么意思
ถึง
อ่า สินค้านะคะ到แปลว่าถึง แล้วฟู่ขวน是什么
ชำระเงิน
ชำระเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออะไร ก็คือสินค้าเนี่ยมาถึงแล้วค่อยชำระเงิน คนไทยก็จะพูดว่าชำระเงินปลายทางชำระเงินปลายทางนะคะ คนจีนจะเรียกว่า货到付款ก็คือสินค้าไปถึงแล้วค่อยชำระเงินนั่นเองนะได้คำศัพท์แล้วนะ วันนี้คำศัพท์เนี่ย
ฝรั่งเรียก cash on delivery
cash on delivery เลยใช่ไหมคะ อ่า
ถ้าถ้าเป็นฝรั่งครับ
นั่นแหละ COD เนาะ ใช่ คนไทยก็ชำระเงินปลายทาง คนจีนก็货到付款แต่ละประเทศก็พูดไม่เหมือนกันนะคะอะวันนี้เราได้วิธีการชำระเงิน 3 รูปแบบด้วยกัน อะ มีสแกน QR code 怎么说
เสาหม่า
扫码付款อ่า
他们付款
ใช้ชำระด้วยบัตรเครดิตนะคะ怎么说
用卡。
用信用卡。
对用信用卡และถ้าเกิดว่าชำระเงินปลายทาง怎么说
货到付款。
对货到付款非常好นะ มีประโยชน์ไหมคะ有用吗这个
มี
很有用，
เออ很有用นะคะหนังสือตำราเรียนยังไม่มานะ
很很实用。
พวกนี้นะนี้เราเรียนกันก่อน เพราะว่าจริง ๆ พวกเนี้ยนะคะ ใช้กันเยอะมากนะคะ ใช้กันแบบบ่อยๆ อยู่เรื่อยเลยเนาะยิ่งชำระเงินปลายทางคนชอบถาม เอ๊有没有货到付款感觉很比较安心รู้สึกแบบสบายใจหน่อยเนาะ。